สวัสดี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของน้องตุ๊กตาเนาะ ตอนนี้น้องตัวเองก็อยู่ที่ยัง หาอยู่นู่น หนาวเหรอ หนาว อันนี้งามงามเนาะ ปลาไทย ไปหมดเลย สวัสดี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของน้องตุ๊กตาเนาะ ตอนนี้น้องตัวเองก็อยู่ที่ยังดูต่อจาก อี พี ที่แล้วคือ อี พี ที่สามบอล อี พี นี้เนาะ อี พี ที่แรกก็มาตลาด อี พี ที่สองก็มาอาบน้ำ อี พี ที่สามก็คือเป็นตอนเที่ยง เป็นตอนค่ำๆเนาะตอนเจ็ดโมง แล้วก็ เดี๋ยวตุ๊กสิมาเบิ่งตอนค่ำกันว่าทะเลที่งามส่ำใดแล้วก็ มันที่งามส่ำใดน้องตัวเองก็ได้เห็นคือกันเนาะแต่เมื่อนี้น่าจะกลับตอนประมาณดึกๆพู้นแหละเนาะประมาณสักสองสามทุ่มพู้นแหละนะ แล้วตู้อาบน้ำแล้วเนาะแล้วก็ที่มีมองไปเปลี่ยนที่คุณค่าเข้าสิบบาทเนาะเมื่อกี้นี่ก็ลงเข้า ลงใจปกติแบบบัสบีห้องน้ำหญิงเนี่ยบอกเนาะอยู่อยู่ขวาห้องน้ำซ้ายอยู่กับอยู่ซ้ายเนาะ แล้วห้องน้ำหญิงนะก็มีผู้หญิงเป็นคนเก็บเงินเนาะห้องน้ำซ้ายกับซ้ายคนเก็บเงินแต่น้องตู้เอากันมาให้ห้องน้ำซ้ายแล้วก็ แล้วก็เข้า แล้วก็ที่เข้าไปห้องน้ำซ้ายเนาะเออดีแต่เพิ่นเตือนทันอ่ะก็เลยแบบ กลับมาห้องน้ำหญิงเป็นยังไงล่ะ เพิ่นบอกว่าบางคนที่อาบน้ำทะเลแล้วก็เมาเนาะเมาแม่นบ่แต่ว่าตัวเองบ่เมาเนาะ เมาม่วนคัก ยังอาบ แท้จริงแล้วยังอยากอาบอยู่แต่ว่าคือต้องฟ้าวมานี่เนาะ ฟ้าวมาเปลี่ยนเพราะว่าโดนหลายกับบดีอาบน้ำทะเลนะน้ำเข้มๆเลยอ่ะอืมเค็มมากแล้วก็ไปเข้าตาแสบตาพร้อม ไป สวยมาก ไอ้เรื่องไปไหน ไป ที่ไหนเนาะบาดนี้ ตายแล้วมั้งตอนนี้หาเพื่อนบ่เจอนะคะ ไปเดี๋ยวย่างเอาไปพูดเนาะ
อ๋อว่ายน้ำ วันนี้น้ำขึ้นเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
น้ำขึ้น
เดี๋ยวน้ำก็หล่นแล้วค่ะ เดี๋ยวน้ำก็หล่น
เร็วน้ำขึ้นแล้ว
แม่ <laughs> หาอยู่นู่น
ไม่หนาวเหรอ เป็นไทยลูกกัน
ตอนนี้หานาวันกับแม่เจอหายายเจอแล้วเนาะเดี๋ยวสิไปย่างเลาะกัน โหบรรยากาศดี เมื่อกี้น้องตุ๊กโทรคุยกับพ่อเนาะพ่อบอกว่า อันให้น้ำเจ๊ขวดแล้วเอาไปฝากแม่อยู่ฝั่งลาวแน่ <laughs> เอาน้ำทะเลนี่นะ น้องตุ๊กบอกว่าอันให้เอาเกลือกับน้ำใส่กันแล้วก็พูดเลยว่าอ๋อนั่นแหละคือน้ำทะเลไป คนบอกว่าช่วงนี้พายุเข้าน้ำมันขุ่นๆ คนมานั่งชมวิวเยอะเลย
หลัง
โอ้ น้ำมันแรงนะเนี่ย อันนี้งามงามเนาะ ปลาไทย โอ้ สวยงามมากค่ะ ไปกลับไป เขาจุดบังมีคนจุดบังนั้นด้วย บังกระแตมอะที่แบบเป็นบังพูอะค่ะ เวลาที่แบบว่ามานั่งชิวๆนะคะ แล้วก็แบบ เพิ่นก็ที่แบบมีคนมาเอาของมาขายแบบบ่ต้องเอาไปซื้อก็ได้เพิ่นจะมาขายในนี้เลยนะคะ ไปหมดเลย เมื่อกี้นี้น้าบอกว่าทางพุทธจะเป็นพัทยา ทางนู้นอ่ะ อยู่ใกล้กับบางแสนเหรอ อ๋อ อาลีมองที่ตรงตุกนั่ง ทางนั้นทางแจ้งๆอาจจะเป็นมองโซนอาหาร บรรยากาศดีเบอร์
เฮ้ยตายแล้ว
เดี๋ยวจะไปกับที่เดินทางกลับมาแล้วเพราะว่ามื้ออื่นก็ต้องมีงานแต่เช้าอีก
เออตื่นแต่ตีสี่ครึ่ง
น้องตุ๊กจะเก็บของขึ้นรถก่อนนะคะ เพราะว่าต้องกลับแล้วเนาะมื้อต้องมีงานแต่เช้า ตอนนี้เป็นเวลาประมาณสัก อืม สักเกือบสองทุ่มได้อะเนาะ เนี่ยปากชีดมากไม่มีลิฟต์ นี่ตอนนี้กำลัง เดินทางกลับนะคะ เพราะว่าถึงสองทุ่มแล้วนี่ ต้นมะพร้าวเยอะๆมีแต่ต้นมะพร้าวเตี้ยๆต้นมะพร้าวสูงนะคะนี่ คนจุดพลุด้วย เพิ่นจะเก็บร้านแล้วแหละเพิ่นจะเปิดตอนค่ายๆแรง
เจ้าแม่มะพร้าวขอให้ลูกหวยนะเจ้าแม่
<laughs> จะแม่พาขอให้ลูกถึงหวยด้วย
ช่วยกันหน่อยทั้งคุณนะพี่เขาว่าอะไรพี่ตุ๊กว่าอะไร
อืมทางนั้นจะสวยเลย
ถ่ายรูปแม่
อืมต้นมะพร้าว เดี๋ยวจะต้องเดินทางกลับแล้ว ตอนนี้รอเพิ่นถ่ายรูปกับต้นมะพร้าวอยู่ นะคะ ไอเราเองก็แบบยืนซื่อบื้อรออยู่ตรงนี้แทนโหยายถ่ายรูปด้วยคน
มา
เนี่ยยายถ่ายรูปมา
มาคุณคุณมาคุณ
หนึ่งสอง โหไม่ได้หนูเลยอ่ะ
มันต้องเอาไอ้นี่ต้องเอาสาม สามวิ อ่ะ
มา
อ่ะหนึ่งสอง
โหสวยจังเลยอ่ะ กล้องใหญ่ดีเวอร์หน้าเนียนเบียวใส่อ่ะ อืม ต้นมะพร้าวที่บางแสนมีเยอะจริงๆสมกับ พี เอฟ ซี พูดเลยนะคะ แต่น้องตุ๊กไม่เห็นเออทีแรกเมื่อกี้จะบอกว่าจะไม่เห็นลูกมะพร้าวเลยนะ แต่ก็เห็นอยู่ดิล่ะ เป็นกินบ่ล่ะนี่ อืมคนมาเที่ยวหลายเนาะ จุดพลุด้วยปัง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  อืม อาหารเพิ่นก็แบบเริ่มปิดละ อ่ะเพิ่นก็แบบเอ้ยบ่เริ่มแหละเพิ่นปิดละ เพิ่นจะเปิดแต่ตอนตอนแจ้งแจ้งค่ะนะคันหกโมงเจ็ดโมงแล้วเพิ่นก็เริ่มปิดเนาะ หกโมงหนึ่งทุ่มเนี่ย
ได้แล้ว
<sighs> อ่ะ
ถ่ายรูปผมให้เพื่อนดูดิ
ถ้าไม่ได้แม่หนึ่งพามาเนี่ยน้องตัวเองก็คงจะแบบ ไม่ได้มาทะเลแน่นอน จริง วันนี้ยายมาด้วย วันนี้ยายเลี้ยงเลี้ยงน้ำสับปะรด แล้วก็น้ำอะไรนะยาย น้ำส้มด้วย
เสาน้ำส้มเสาวรส
อืม เป็นเจ๊เลยวันนี้ นี่
วันนี้เป็นเจ๊
เป็นเจ๊เลย ไป
ก็วันนี้ก็ผมไม่
มาละ ถ่ายรูปกันโห ดูค่ะดูตาน้องเองถ่ายรูป
จับ เทียนเลยเดี๋ยวปล่อยผมดีไหม
เย้ย
สิบวิเด้อ
ยาย
มานะมา
มาเร็ว
มาเร็ว
มาเร็วสิบวิ
ไปค่ะ เมื่อกี้ถ่ายรูปใส่อันเนี่ย ขอบคุณมากค่ะถ่ายรูปให้
ไม่ดึกเว้ยแต่ได้ทำงานพรุ่งนี้ ซื้อไม้เจ้าหมูแถมไม้แกะฟันเถอะ คุณลงให้พี่ก็ลงกับลูก
สบายดีตอนเช้าเนาะ ตอนนี้ตัวเองก็กลับมาจากบางแสนทะเลบางแสนแล้วเนาะ แล้วก็น้องตุ๊กกลับมาฮอดประมาณสักอ่า คนไทยเอิ้นว่าหยังเกาะ สี่ทุ่มเนาะ เออ ลาวเอิ้นประมาณสักสิบเอ็ดโมงนี่แหละ แล้วก็กลับมาก็เกือบเที่ยงคืนแล้วเนาะ แล้วตัวเองก็นอนจนฮอดตีสี่ครึ่งเนาะ ตั้งโมงปลุก สามเครื่อง ตั้งโมงปลุก ลุกมาแล้วก็คือมาปิ้งตับแล้วก็อันนี้เนาะ อืม คือช่วงนี้แบบน้องตู้เฮ็ด YouTube เนาะ คือจากแต่ก่อนได้เงินจาก YouTube แม่นบ่ แล้วตอนนั้นน้องตู้คิดว่าได้เงินจาก YouTube แล้วก็ขายปิ้งไก่ช่วยแม่หนึ่งไปเนาะ เป็นรายได้เสริมของตัวเองเนาะ แต่ว่าพอทีเนี้ยรายได้รายได้ของ YouTube ก็หายไปเนาะ น้องตู้เองก็เลยอ่าได้เปิดช่องใหม่เนาะ เพราะว่าช่องเก่าถูกแฮ็กก็แบบบ่ได้เงินกลับมาเลยเนาะ และทีเนี้ยน้องตุ๊กก็เลยขายของออนไลน์ไปนำ แล้วก็ขายแบบหลายอย่างหั้นแหละ เพื่อจะแบบว่าเป็นรายได้ให้กับตัวเอง เพราะว่าเฮ็ด YouTube ไปจนกว่า YouTube จะเปิดสร้างรายได้ได้เนาะ ก็ฝาก พี เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องตุ๊กผ่านกด YouTube ไวๆ แล้วก็น้องตัวเองก็จะได้เปิดสร้างรายได้เนาะ แต่ว่ารายได้มันก็สิได้น้อยลงกว่าเก่า ก็สร้างน้องตุ๊กค่อยๆเฮ็ดไปแล้วก็เริ่มต้นใหม่แล้วก็สู้ไป อุ้ย เจ็บอันเนี้ย จะเป็นหยังบุ เป็นตุ่มในปากเลย อืม อืม อันนี้เป็นตับ ตับไม้สิบบาท ไก่ไม้ห้าบาท อืม ย่างแล้วก็จะเอาไปขาย ย่างไก่เสร็จแล้ว เอ้ย ย่างไก่กับย่างตับเสร็จแล้ว แล้วก็มาตั้งขายเนาะ นี่ พอดีตอนนี้เป็นเวลาประมาณสักห้าโมงอะไรเนาะ แล้วก็ส่วนวิดีโอนี้เนาะก็ได้ไปเบิ่งตอนกลางคืนของทะเลในบางแสนเนาะที่ว่าว่างามงามเนาะ แล้วก็จนน้องตุ๊กดีใจดีใจดีใจที่แบบว่ามีผู้ใหญ่ใจดีเนาะ แบบมีแม่หนึ่งอหย่างเพิ่นน้องพาน้องตุ๊กไป อ่า พาน้องตุ๊กไป เที่ยวเพราะว่าเพิ่นเคยไปอยู่แล้ว แต่ว่าน้องตุ๊กบ่เคยไป เพิ่นเพิ่นก็เลยพาน้องตุ๊กไปสินะ ให้น้องตุ๊กได้ไปเห็น แล้วก็อีพ่อบอกว่าให้น้ำให้น้ำทะเลใส่ขวดไปให้อีพ่อเออให้แม่แม่คุณเนี่ยว่าซั่นนะคะ เดี๋ยววิดีโอนี้น้องตุ๊กเองก็จะขอตัวลาไปก่อนเนาะใครที่มาเข้าชมคลิปของน้องตุ๊กก็รบกวนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องตุ๊กคลิปต่อไปในเด้อเดี๋ยวคลิปนี้วิดีโอนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย